คิดว่าน่าจะน้อยกว่านะคะ เพราะว่าติดช่วงโควิดอะค่ะ แล้วก็ฝนช่วงฝนตกอะไรแบบนี้ด้วยอะค่ะ
ก็ด้วยเศรษฐกิจด้วยแล้วก็โควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่เคยอยู่ต่างจังหวัดมาทำมาค้าขายภูเก็ตก็ต้องกลับบ้าน
ธุรกิจมันซบเซาคนก็อาจจะหันมาถือสิ่งนี้เจนมากขึ้น
ก็ยังก็ยังแอบหวังว่าเออมันมันก็คงจะช่วยกระตุ้นให้คนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นค่ะ
ทางศาลเจ้าก็ได้เตรียมมาตรการต่างๆให้กับผู้ที่จะร่วมทำบุญ ก็เนี่ยทางศาลเจ้าต่างๆได้เตรียมมาตรการโควิดไว้ ตั้งแต่ทางเข้าก็จะมีเจ้าหน้าที่ จะจะมีจะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับตั้งแต่จุดคัดกรองตั้งแต่จุดแรกเลยก็มีทางเท้าขึ้นมาเว้นระยะห่างทางสังคม นะครับแล้วก็เข้ามาก็จะมีกดเจลล้างมือแล้วก็ลงทะเบียนจุดคัดกรองต่างๆนะครับ ในส่วนของโรงครัวทางศาลเจ้าก็ได้จัดแผงแผงแผงกั้นนะครับให้กับผู้ที่ ก็คือจะให้คนชาวบ้านในละแวกภายในเนี่ยได้รับประทานกันนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ตักกับข้าวให้ นะครับ ก็คือจะให้คนที่มาทานกับข้าวที่เนี่ย ลดการสัมผัสน้อยลงที่สุดนะครับก็จะมี การจัดแผงกั้นนะครับเพื่อลด ลดความแออัดและก็การติดต่อกันนะครับส่วนปีนี้ทางศาลเจ้าก็ได้เปิดให้เราหิ้วปิ่นโตได้ปกตินะครับ ขอเชิญชวนนะครับ ชาวภูเก็ตและก็นักท่องเที่ยวนะครับที่มาร่วมประเพณีถือศีลกินผักที่จังหวัดภูเก็ตนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับทางศาลเจ้าเหล่าลงเราก็เปิดโรงครัวปกตินะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลกันได้นะครับที่ศาลเจ้าเหล่าลงภูเก็ตครับ
ภูเก็ตไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่คิดมาเที่ยวเลยค่ะช่วงช่วงกินเจอย่างเงี้ย
ก็เชิญชวนมาเที่ยวให้เหมือนเดิมก็ได้ค่ะเพราะว่า ของเราป้องกันดีอยู่แล้ว
ก็ก็ขอเชิญชวน ประชาชนทั่วประเทศไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนที่อยู่ใกล้เคียงก็มาร่วมงานกินเจได้
ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มานะคะ